สวัสดีแขกมีเกียรติแขกมีแขกทุกคนเลยนะครับผมอยู่ในรายการ WinRockeR Channel ในวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเพื่อนๆนะครับผมพี่ๆน้องๆใน map จุดพักใจกันนะครับผมว่าแบบว่าวันนี้เนี่ยสารทุกข์สุขดิบเขาเป็นยังไง ตอนนี้นะครับผมเป็นเวลาตีสองนะครับวันอังคารซะด้วยเอาละใครอยู่เท่ากับคุณน่าจะง่วงน่าดู แต่ก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วย และตอนนี้นะครับผม WinRocker มี Discord แล้วด้วยนะครับผมนี่เลยตรงนี้เลยนะครับผม WinRocker ทับ WKC Fam เข้ากันมาเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะสร้าง community ที่แข็งแกร่งไปด้วยกันแชทและคลิปนี้นะครับผมช่วยกดไลค์หน่อยผมขอ ห้าร้อยห้าสิบห้า ไลค์นะครับผมถ้ากดถึงเนี่ยน้องมิกจะกินแม็กกี้ขวดนี้นะ โอเคความสนุกในคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับผม คลิปใหม่นะครับเราร่วนจันทร์พุธศุกร์เวลาตอนห้าโมงเย็นนะครับ ใครได้ไม่แลกรับไปเลยยี่สิบ Robux ส่วนไลฟ์สดทุกๆวันอังคารของพฤหัสเวลาตอนหนึ่งทุ่มแจก Robux เหมือนกันเพราะฉะนั้นกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้ไม่พลาด เอาแล้วถ้าพร้อมดูคลิปนี้กันแล้วก็ let's go นี่ผมมีอะไรจะบอกดาร์กดาร์กพรีเมียมที่ทำให้การดูวิดีโอของคุณยอดเยี่ยมและไม่ติดโฆษณา ดูสะดวกทั้งตอนนั่งและตอนตีลังกาเพราะสมัครง่าย สิบสี่ บาท เจ็ด วัน oh my god ที่สำคัญใช้เพียงแค่เมลก็สมัครได้ด้วยนะ มี Netflix ซะอีกพร้อมกิจกรรมให้ร่วมสนุกตลอดทั้งเดือนแจกตังค์ด้วย ใครสนใจติดต่อ ไลน์ แอดดัก พี เอ็ม หรือสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอได้เลยนะฮอปแล้วการดูคลิปของคุณจะเปลี่ยนไป มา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 รู้ชอบร้านเติมเกม Roblox ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีผู้ใช้บริการมากกว่า เจ็ดแสน คน ครบวงจร ปลอดภัย และสินค้ามีให้เลือกโคตรเยอะ ว้าว ไม่ว่าการเติม Robux แบบ gift card rate สุดคุ้มที่คุณสามารถเติมได้ในทันที และยังมีไอดีไก่ตันวางจำหน่ายในทุกรูปแบบ การันตีความโหดดูสิแม่งโคตรเจ๋งเลย และที่สำคัญมารู้ช็อปรับกด game pass ซะด้วย ตัวอย่างเช่น King Legacy Anime Adventure รวมถึง map สุดดัง bloxfruit โอ้โห สุดยอดเลยนะหอมอย่าลืมนะครับ ถูกไวชัวร์ต้องมารู้ช็อปลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปนะจ๊ะ
แค่เมื่อกี้ เมื่อกี้มันไอ้นี่ไงไอ้ตุ๊ดด่าแล้วทีเนี้ยตอนแรกคิดมันด่านี่ใช่ปะเพราะว่าเนี่ยแม่งยืนอยู่ไอ้นั่นไง
สวัสดีครับไอ้นี่
ค่ะพี่
ครับไอ้นั่น
คนคนคนไหนมาทำเธอ
เฉย
มันไปแล้วเพื่อน
มันไปแล้วเหรอ มันไปไหนอะ
มันโดนแบนไปแล้วดิ
ไปในนั้น
เธอทำมันโดนแบนเลยเหรอ
รหัส ไม่ไม่ ทำไมมันโดนแบนแล้วมันเอาไอ้รหัสลองลองเข้ามาตอนแรกอ่ะมันพูดว่าพวกนั้นอ่ะเคยด่ามันในห้องดิสแล้วนี่ก็เลยงงอ้าวด่าเหี้ยเหรอ
เอ้า แล้วเธอได้ด่ามันกลับหรือเปล่า
ไม่รู้เรื่องเลยไอ้ตุ๊ดเนี่ยพี่เรียกพลอยก็ได้นะไม่ต้องเรียกเธอ
โอเค ซอย
พลอยกูว่าไม่กูก็น่าดีนะทำไมกูพูดไปแล้วเหมือน
ดี
หูฟังผมไม่ดี
ฟังดีๆหน่อย
นั่น
ใครทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เดฟมา
หน้าจอกูดำหมด
ไหนเดฟเดฟมา
กดแล้ว
กูนึกว่าคนเปิด sound effect ที่ไหนได้กูเห็นมึงวงแดงๆเลยจ้า
พี่ไอซ์จริงด้วยพี่ไอซ์ผม
โอ้ น้องเคยเห็นช่างเป่าช่างตัวใหญ่ไม่เบา อันนี้คุณกำลังเต้นเพลงอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
Smarter
Smarter ฟังฟังฟังจากไหนครับ
ข้างบนไม่ขึ้นแล้ว
ฟังจากช่องทางได้ที่ YouTube ช่องเลเซราฟิมหรือช่องทาง Spotify ครับ
เฮ้ย อันนั้นคือช่องของเธออย่างนั้นเหรอ
ไม่ใช่
อ้าว
พี่ไป custom ชุดเกราะใหม่ได้ไหม
เสกสามดาบยูรู้ให้ผมหน่อยครับ
ก็เป็น
ขนาดช้างยังเท work ได้เลยครับทำไมผมถึงใส่เกราะไม่ได้กัน ตูดมันสะบัดจัดเลย
เอ้ยไม่ออกมาอีกแล้ว เอ้ยขอบคุณครับ
ทำไมตัวมันใหญ่จังวะ
โอ้กูโดนเลยละพี่เอาไว้ผมเลยพี่
จับกดน้ำเว้ยโอ้โหตายซะ
ใจเย็นพี่ผมก็สาดูคลิปพี่ผมผมผม
ตายซะเป็นหนึ่งเดียวกับน้ำตกซะ โอ้หลังจากนั้นคนนี้ก็กลายเป็นแม่ตะเคียนอยู่ตรงนี้ตลอดกาล <laughs> เอายืนคุยกันอย่างช็อกเลย อู้ อู้ อู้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 
ไอ้อะพี่เป็นผีเหรอ
เป็น
ฮะ
โมชวนมาโมชวนมาใหม่ชวนมาใหม่
อยากโดน
รุนแรงถึงใจใครจะเย็ดมือใครจะเย็ดมือแนทแนท
ยิงใหญ่ดูหน่อย
ขนลุกขนลุก
ยิงใหญ่ ยิงใหญ่ไม่ได้ยิง
ดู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 เดี๋ยวดูบินนะบิน เธอเธอเธอเรามีของจะให้
อะไรอะอุ้ยเดี๋ยววะ
เอาละกูโดน เอ็น ที อาร์ แล้ว
กูกอดผีไม่ด้วย โคตรน่ากลัวเฮ้ย
อย่าวิ่งตามกู
เฮ้ยพี่เอาเหล้าผมมาเดี๋ยวนี้เลยนะ พี่เขาขโมยเหล้าผมมาพี่
ไหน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  อ้าว
พี่ยายพี่ผมขอด้วยพี่ขอด้วยดี
ถูกใจมาก
กูกลายเป็นสไปเดอร์แมนนะ เฮ้ย อย่าตาม อย่าตาม ขออนุญาตตุ๋ยเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อ
ดำโอ้ คุณสามารถพูดจุบมัวให้ผมฟังได้ไหมครับ
ผมพูดได้ครับพี่ไอเอ็กซ์พีไอ
ได้พี่ได้ได้ได้คนคนนี้
ชื่นใจเลยอะ
คือเพื่อนกูเป็นไร
โอ้ ยดีใจนะครับได้ได้เจอพีไอดีใจ
แล้วกูหนีเลยดีใจที่ได้เจอครับคุณได้ออกคลิปแล้วครับฮัลโหลเจอเล่นายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
อะไรพี่
อยากไปเที่ยวไหมเดี๋ยวพาขับรถเล่น
ไปพี่ไปไปเฮ้ย โคตรเท่ เอารถมาจากไหนอยากได้
มันจะต้องแบบว่าเป็นแบบทำให้เป็นแบบรูปทรงพีระมิดนะเดี๋ยวเธอจะต้องแบบว่าทำอะไรอย่างที่เราบอกก่อนอย่างหนึ่งเพื่อที่ว่าเธอจะปลดล็อกอย่างแรกก่อนถึงเธอจะไปถึงขนาดรถได้เธอเข้าใจหรอปะ
พี่พี่เสียงเหมือนคนดังอ่ะ
จริงเหรอมันมันต้องเป็นเสียงยังไงนี่มันถึงจะแบบเหมือนคนดังแล้วมันต้องเป็นเสียงยังไงนี่มันถึงจะเหมือนแบบเสียงเหมือนคนไม่ดังอ่ะ พูดจุ๊บให้ฟังหน่อยเร็ว
จ้า
เฮ้ย
ทำไมมันใหญ่แบบนี้อ่ะ
เราบอกแล้วว่าเราจะแบบดอกไม้ช่อโตอย่างต่อไปถ้าเธอกล้าทำนะเราจะให้ปลาที่ตัวใหญ่ขนาดนี้มาให้กับเธอเลย เธอจะรับปลาตัวขนาดนี้ไปไหน
เอาเอาเอาหมดอ่ะ
จริงเหรอเธอเอาหมดเลยเหรองั้นเดี๋ยวเธอจะต้องตามเรามานี่เดี๋ยวเราจะพาเธอไปดูเรือนหอของเราเดี๋ยวดูนะเราซื้อเราซื้อบ้านมาหลังนึงเธอเราจะยกบ้านหลังนี้ให้กับเธอถ้าเธอเล่น mission นี้กับเรา
ทำอะไรอ่ะ
เธอต้องพูดว่าสวัสดีค่ะสุดหล่อแค่นั้นพอ
สวัสดีค่ะสุดหล่อ
อุ้ยใจละลายอ่ะโอเคบ้านหลังนี้เป็นของเธอ
เฮ้ยทำไมมีไมค์ครับอ่ะ
นี่เป็นบ้านของเธอเราไปรูปเธอตอนเด็กไว้ด้วยตอนนี้เธอยังตัวแดงๆอยู่อะ <laughs> เรามีแบบแม่บ้านส่วนตัวของเธอด้วยถ้าเธออยากปลดล็อกเธอจะต้องพูดว่าโอ้พระเจ้าจอร์จทำไมหล่ออย่างนี้นะเนี่ย
โอ้พระเจ้าจอร์จทำไมหล่อแบบนี้นะเนี่ย
นี่เธอเธอจะมี fairy เพิ่มขึ้นมาหนึ่งตัว
เอ้ยน่ารัก
ฮัลโหลที่รักชื่ออะไรอ่ะ
อะไรพี่พูดกับใครเนี่ย
ที่รักชื่ออะไรอ่ะ
มึงตายแน่ไอ้กากมึงตายแน่กูจะระเบิดมึง
ฮัลโหลที่รักชื่ออะไรอ่ะ
เจอกันไอ้แก โอ้ยโอ้ยสุดโหดพี่พีพี่พี่พี PlayerUnknown's Battlegrounds ผมจะรักพี่ไปจนวันตาย
ไม่เล่นโว้ย
ผมอยากจุ๊บพี่อ่ะผมขอจุ๊บพี่ได้ไหมพี่พี
ได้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 
น่ารักอ่ะ
น่ารักอยู่แหละ
ไม่ใช่
เขารังเกียจพี่อ่ะ
เขาไม่รังเกียจพี่หรอกเขาจริงๆเขาชอบพี่ลึกๆแล้วอ่ะดูเขาสิเขาดูเขาทำหน้าดิ
ใช่พี่หยุดดิ
อ้าวบอกให้พี่หยุดแล้วให้พี่ทำอะไรทีเนี้ยอ้าว <laughs> จู่ๆก็มาบอกให้หยุดอะไรนี่หนูเนี่ยไอเล่หนูนั่นแหละหยุด ส่วนพี่ไม่หยุด
แป๊บนึงกำลังโทร
หมูเด้งหมูเด้ง
มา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 หมูเด้งทุกคนครับใครที่ตัวสีเขียวในนี้เขาอยากโดนเขาบอกผมมา
พี่กดให้
กูตัวเขียวเลย
โอ้โอ้อะไรเต็มหน้าจอมเลย
พี่ใช่หมูเด้งไหมครับ
เสียง
ไม่ใช่ครับ
พี่โอ้เยอะทำไม
เฮ้ยมึงอย่าพี่ พี่เอาก็ได้เอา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 ผมรู้ดิ ให้ผมรู้ดิให้ผมรู้
โดนระเบิดโอ้ยพี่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 มาให้ผมจุ๊บอีกแล้วพี่พี่
โรดาวเลย
เฮ้ยระเบิด
ทำไมเหลือเครื่องตัวยังไง
ฟิล์ม
เฮ้ยพี่พี่
ระเบิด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  ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมครับใครชอบใครถูกใจนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนรักทุกคนมากๆนะครับผม see you ไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายโอ้คลิปนี้น่าจะได้ on ตอนไหนวะเนี่ยหลังหลังงานเกมเลยเหรอใครเจองานเกมเม้นบิวบอกกันด้วยนะครับโอ้โหสมาชิกแชทใครมาเจอแล้วผมคงแบบรู้สึกดีน่าดูเลยผมคงจะแบบซื้อ
โอ้โหมีเงินสองเอ็มปัญญาอ่อนเซ็งกูเซ็งพวกคนอย่างนี้ที่สุดเลยอยู่เวลาไง
ไหนนี่มันสุดโหดเลยนะ
พี่เบียวนี่ไหมวะ
เฮ้ย
พี่ PlayerUnknown's Battlegrounds
ไป
ผมจะรักพี่ไปจนวันตายพี่สุดโหด
ไม่เล่นโว้ย
ผมอยากจุ๊บพี่อ่ะผมขอจุ๊บพี่ได้ไหมพี่พี่
ได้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  ไปละวันนี้น้องๆ